ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมา ชมวิธีการปลูกต้นทุเรียนแคระนะครับ ซึ่งทุเรียนแคระเนี่ยเราสั่งมาปลูกนะครับ ตอนนี้สั่งมา2ต้นที่อยู่ในกล่องด้านหลังของผมนะครับ เราจะแกะดูแล้วก็ปลูกอย่างไรเดี๋ยวตามผมไปชมเลยนะครับ ครับนี่ครับกล่องที่เพิ่งได้มานะครับ สั่ง ตรงมาจาก ทางใต้เลยนะครับ ใช้เวลา3 วันนะครับถึงนะครับ ต้นทุเรียนแคระอินโดนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะกล่อง ออกมาดูนะครับ ครับนี่ครับต้น ทุเรียนแคระนะครับ ขนาด 80-90 เซนนะครับ ครับ ต้นทุเรียนแคระ หมอนทองแคระนะครับหมอนทองแคระ ของแท้ 100% นะครับขนาด 80-90 เซนติเมตรนะครับ เดี๋ยวเราจะแกะแล้วก็จะมาปลูกเลยนะครับ ครับเราก็ได้ดึงออกจากถุงที่ห่อมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราจะไปหาที่ปลูกนะครับ เราได้ ดูที่ไว้แล้วนะครับที่เราจะปลูก ลักษณะนี้นะครับ ปลูกต้นนี้1ต้นแล้วก็ ต้นนู้นทางนู้นอีก1ต้นนะครับ นี่เขาจะขุดหลุมนะครับ ตอนนี้ฝนตกแทบทุกวันครับดินก็จะชุ่มหน่อยนี่ขุดง่ายนะครับ ครับเรา ตัด ถุงออกอย่างนี้นะครับตัดถุงออกอย่างนี้นะครับแล้วเราก็นำไปลงใส่ดินเลยนะครับ อันนี้ เราไม่มี รากแก้วกดนะครับไม่มีรากแก้วกด เราเอาลงดินเลยนะครับ หลังจากนั้นเราถมดินแล้วเราก็หาน้ำมารดนะครับ รดน้ำให้ชุ่มเลย เนื่องจากว่าเดินทางมาไกลนะครับ เดี๋ยวเราจะนำอีกต้นหนึ่งนะครับ ไปปลูกอีกหลุมหนึ่ง ครับอีกต้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะนำ ไปปลูก อีกที่หนึ่งนะครับ เราได้ขุดหลุมไว้เรียบร้อยแล้ว เราตัดก้นถุงนะครับ แต่ผมจะไม่ตัด ต่ำนะครับ ผมจะตัดประมาณนี้ เราดูนะครับว่าถ้ารากแก้วมันไม่ขดนะครับ เราเอาลงดินได้เลย ไม่มีรากแก้วขดนะครับ เราเอาลง ดินได้เลย จากนั้นเราก็นำ น้ำมารดนะครับ อีกต้นนะครับมารดให้ชุ่มเลยนะครับ รดให้ชุ่มฉ่ำเลย เพราะว่ากว่าจะมาถึงเราก็ หลายวันนะครับ 3 วัน แต่ใบก็ยังสวยเขียว สดชื่นดูอยู่นะครับ รดให้เต็มที่เลยนะครับ วันนี้ฝนก็เพิ่งตกลงมา ได้สักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวฝนก็ตกลงมา ถ้าฝนตกทุกวันเราก็ไม่ต้องรดนะครับ ปล่อยให้ฝนธรรมชาติเขารดน้ำต้นทุเรียนแคะให้เรานะครับ แล้วเราค่อยมาดูนะครับว่าสัก 2-3 วันถ้า ใบมันเดินต่อนะครับ ก็ถือว่า รากเขาติดดินเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับแล้วก็ปลูกเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับต้นทุเรียนแคระนะครับ เดี๋ยวเราจะมาติดตามกันดูนะครับ ผมจะทำคลิป ไว้เป็น EP ต่อๆไปนะครับว่า เวลาเขาโตแล้ว เขาบอกว่าปลูกใช้เวลาแค่ 2 ปีนะครับ ได้ผลผลิต เดี๋ยวเราจะมาตามดูนะครับ หลังจากนี้ 2 ปีไปแล้ว ต้นทุเรียนแคระหมอนทองต้นนี้ จะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวติดตามต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ ที่ติดตามรับชมในคลิปนี้อย่าลืมฝากกด Subscribe เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ